เขาบ่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปโรงพยาบาลนะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะคะ มื้อนี้นะคะ พี่น้องค่ะ
มาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ อาการก็ดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่บ่สบายเมื่อคืนก็ได้คุณหมอต้อม เพิ่นเอายาให้กินพี่น้องค่ะ ทั้งยาแก้ไข้ ทั้งยาแก้แพ้ หาให้เมียกิน คือนิลุยน่ะเป็นคิงห่มๆ เป็นไข้มานี่สองมื้อแล้วล่ะ แต่ว่ามื้อแรกอะ มันเป็นมื้อซ้อมใหญ่ คาซ้อมอยู่ ก็เลยแบบ ถ้าจะแบบลามันก็ไม่ได้ ถ้าจะนอนป่วยอยู่บ้านมันก็ไม่ได้ บาดมื้อวานมาก็เป็นมื้อไลฟ์สด เทิงฝนตกถืกอายฝนนำแหละพี่น้อง ไข้ก็เลยขึ้น มื้อนี้ก็อาการดีขึ้น ส่วนมากมันสิไข้เลาะแลงๆ พี่น้อง ถ้าบ่ไข้ก็สิได้ไปตรวจอยู่ วันนี้นะคะ พี่หญิงทำกับข้าวมาให้กิน ทอดส้มจากแม่สุสัญญายังไม่หมดนะคะ สาหร่ายวากาเมะ เป็นผัก อันนี้หมกไก่บ่ยาย อ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อนี่ก็สิบือๆ จักหน่อย กินเนื้อบ่ได้พี่น้อง หมกไก่แซ่บ วันนี้ว่าจะออกไปดูลูกๆ ถ่าย MV เพลงพี่หมี น้องแนน แล้วก็น้องไมค์ คันอาการบ่ไข้แน่ ก็สิไปส่องเบิ่งจักคราวก็สิมาล่ะพี่น้อง แต่ก็สิไปเบิ่ง สาหร่ายนี่นิลุยซื้อเป็นห่อมา มาแซ่บพี่น้อง ลวกกินกับป่นซื่อๆ ก็แซ่บ จริงๆ นะ พยายามแบบบ่นอนจม ทำงาน คือแบบเคยนอนแล้วนะพี่น้อง นอนแล้วทีนี้ ยิ่งนอนมันก็ยิ่งจม ก็เลยบ่อยากนอน บ่อยากป่วย ไม่อยากเป็นคนป่วยอะ เอาดีๆ นะคะ ก็เลยพยายามแบบว่า มื้อนี้ก็บ่ได้ไลฟ์สดพี่น้อง เพราะว่า ขอถ่ายเป็นคลิปเอา ปกตินี่จะมานั่งไลฟ์สดแม่นบ่ ย้านมันบ่ไหว เลยถ่ายเป็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งเอานะคะ อาการก็ดีขึ้นอยู่ค่ะ กินข้าวได้ มื้อคืนนี่สงสัยน่าจะถืกอายฝนพี่น้อง มันก็เลยไข้ขึ้น หมอต้อมเอายาให้กิน ก็ไข้ขึ้นแล้วนะครับมื้อนี้ ซังพี่น้อง ซังที่สุดคือการเป็นไข้ การเจ็บ การป่วย มันทำให้เราอ่อนแอแหม บ่อยากอ่อนแอ แต่มันก็เลี่ยงบ่ได้ มันก็ต้องเป็นคนเฮา มันต้องเจ็บต้องป่วยอยู่แล้วแม่นบ่ แต่ก็จะบอก พยายามบอกเจ้าของ ถ้าบ่เป็นหลายอีหลีนี่ สิบ่ค่อยไปโรงพยาบาล บ่ค่อยหยังดอก คืออัน ตอนนั้น ตอนเจ็บท้อง ถ้าบ่เป็นหลายอีหลีก็บ่ไปโรงพยาบาลนะพี่น้อง แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ เนี่ยสิออกไปส่องเบิ่งลูกจักคราว แต่ต้องกลับมาคิดงานโชว์นะ เพราะว่า รอบที่จะถึงนี่ ไลฟ์วันศุกร์พี่น้อง มื้อนี้อะต้องส่งโชว์เบิดแล้ว ถึงป่วยไม่ได้ไง เพราะมีงานรอให้เราทำเยอะ แต่ก็ดูแลเจ้าของดีอยู่พี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ตอนนี้สบาย กินได้นอนหลับนะคะ โอเคนะคะพี่น้อง อันนี้ด้วยก็สิไปทำงาน ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ อาการตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ